น่าน ติดโควิดตายวันเดียว เจ็ด ราย พี่ก็ตายไม่กินก็ตาย เมื่อเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันนี้ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรณีโรคโควิด สิบเก้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน ได้แจ้งว่าน่านพบผู้ป่วยเสียชีวิต เจ็ด ราย รายที่ หนึ่ง เป็นเพศหญิงอายุ หกสิบสาม ปี มีภูมิลำเนาตำบลแม่สา อำเภอเวียงสา รายที่ สอง เพศชาย อายุ สามสิบแปด ปี ภูมิลำเนาตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา รายที่ สาม เพศหญิง อายุ หกสิบสอง ปี ภูมิลำเนาตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย รายที่ สี่ เพศหญิง อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนาตำบลผาทอง อำเภอท่าวังผา รายที่ ห้า เพศชาย อายุ สี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนาตำบลยอด อำเภอสองแคว รายที่ หก เพศหญิง อายุ แปดสิบเก้า ปี ภูมิลำเนาตำบลป่าคลองหลวง อำเภอบ้านหลวง รายที่ เจ็ด เพศชาย อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ภูมิลำเนาตำบลบ้านพี อำเภอบ้านหลวง สำหรับผู้ติดเชื้อเฉลี่ย สิบสี่ วันแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อยืนยัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย ผู้ติดเชื้อเข้าข่าย หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ราย สงกรานต์ปลอดโรคปลอดภัย ร่วมใจปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เว้นระยะห่างใส่หน้ากาก หมั่นล้างมือ งดรวมกลุ่มสังสรรค์หรือไปยังสถานที่เสี่ยง ตรวจ เอ ที เค หากมีความเสี่ยงหรือไม่สบาย Walk in ฉีดวัคซีนได้ที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านค่ะ ทั้งนี้นายทศพรพันธ์ยอดหงส์ ประธานมูลนิธิเพื่อผู้ยากไร้และศพไร้ญาติจังหวัดน่าน องค์กรสาธารณสุข ยังให้ความอนุเคราะห์ช่วยรับผู้เสียชีวิต โดยความอนุเคราะห์ให้ทางมูลนิธิช่วยจัดพิธีฌาปนกิจให้ จัดเจ้าหน้าที่พร้อมรถอัศวินม้าขาว ศูนย์หนึ่ง ออกบริการช่วยสนับสนุนบริจาคโลงศพให้กับผู้วายชน เพื่อทำพิธีทางศาสนา หลังจากนั้นยังให้ความช่วยพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันและสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของบ้านพักผู้อยู่อาศัย เจ้าของผู้ประกอบการพนักงานและผู้มาใช้บริการ ขอบคุณร้านน่านแบตเตอรี่และร้านนิวสมโพธิอะไหล่แปด ผู้มีจิตศรัทธาที่ช่วยสนับสนุนอุปกรณ์การพ่นยาฆ่าเชื้อ และช่วยสนับสนุนน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สนับสนุนชุด พี พี อี ในการพ่นยาฆ่าเชื้อ ซึ่งทุกกรณีมูลนิธิดำเนินการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อขอรับบริการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หก ศูนย์ สอง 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 หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง สอง ศูนย์ สาม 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 News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน